คมนาคม เนี่ยค่ะ คมนาคม เป็นเป็นวาระสุดท้ายแล้วก็จำนวนผลิต น้อยสุดด้วยนะคะจำนวนผลิตเพียงหนึ่งล้านเหรียญค่ะ เป็นเหรียญสวยด้วยนะคะดูด้านหน้าเนี่ยค่ะด้านหน้าสวยคล้ายๆออมสินเลยนะด้านหน้าพอมาอ่าด้านหลัง เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมเป็นเหรียญที่มีอนาคตแน่นอนค่ะเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกถึงยังไงที่ป้านาถพูดมาทั้งหมดเนี่ยป้านาถก็ไม่ได้รับซื้อนะคะเพราะว่าณตอนนี้ไม่ได้รับความนิยมแต่ถ้าป้านาถรับซื้อป้านาถบอกว่ารับวาระโน้นวาระนี้เดี๋ยวก็จะวุ่นวายกับการแยกนะคะเพราะฉะนั้นก็ตัดปัญหาไปเลยคือไม่รับซื้อค่ะเหรียญร้อยปีกระทรวงคมนาคมนะคะออกเมื่อปีพศสองห้าห้าห้าค่ะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมมน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมจำนวนผลิตเพียงหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นนะคะคมนาคมค่ะจำนวนผลิตเพียงหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นน่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะคะเหรียญนี้เขาไปทำแพ็กเกจ แพ็กเกจของกระทรวงคมนาคมด้วยนะคมนาคมพนักเห็นเขามีแพ็กเกจของการบินมั้งเออการบินใช่ เกี่ยวอะไรกับเออเขาก็มีส่วนเกี่ยวกับคมนาคมเนาะการขนส่งทางการการบิน ทางทางเครื่องบิน สวยจริงๆอ่ะถ้าดูดีๆนะคะเหรียญนี้สวยมากเลยนะคะมีแบบเป็นราชรถอะค่ะ สวยอะค่ะ รายละเอียดเขาเยอะมาก พอมาด้านนี้เออไม่มีอะไรเลยดีจังเลยพอนี้มาด้านนี้รายละเอียดเต็มเลยค่ะเลยก็จะไม่รับซื้อนะคะเพราะเพราะว่าถ้าป้านาบอกว่ารับซื้อวาระโน้นวาระนี้ก็จะวุ่นวายกับการที่ จะวุ่นวายกับการที่มาแยกอะค่ะ แยกโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะจะลำบากอะค่ะป้านาจึงแบบ รวบเลยว่าไม่รับซื้อนะคะทั้งที่ ทั้งที่จำนวนผลิตนะแต่ละเหรียญนะจำนวนผลิตน้อยมากอย่างกลุ่มเนี้ยค่ะที่ป้านาให้ดูนะคะจำนวนผลิตเพียงหนึ่งล้านเหรียญเนี่ยค่ะเป็นและเหรียญยอดนิยมสูงสุดเหรียญที่ได้รับความนิยม สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ค่ะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดแล้วก็เป็นเหรียญที่ ผลิตน้อยสุดอะไรเงี้ยค่ะป้านาก็ คือตัดปัญหาว่าไม่รับซื้อเพราะถ้ารับซื้อแล้วรู้สึกว่า จะลำบากในการแยกอย่างที่ป้านาบอก นะคะป้านาก็เลย ค่ะตัดตัดเลยว่าไม่รับซื้อเลยทุกทุกเหรียญเพื่อสะดวกต่อการ ทำงาน นะคะสะดวกค่ะเพื่อสะดวกกับการทำงานของตัวเองและของ เอฟ ซี นะคะไม่งั้นถ้าบอกว่ารับซื้อเหรียญโน้นเหรียญนี้เหรียญนั้น เอฟ ซี ก็ต้องต้องถามเหรียญนี้รับไหมเหรียญนั้นรับไหมเหรียญโน้นรับไหมก็ไม่จบอะค่ะนะคะป้านาก็จึงจึงแบบว่า เอาง่ายๆเลยว่าไม่รับซื้อเลยนะทีเดียวก็คือจบใช่ไหมคะก็ง่าย ไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องมีอะไรมากมายก็คือจบไม่รับซื้อก็จบเท่านั้นเองเนาะ